สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผมสำหรับเหรียญนี้ที่นำมาให้พี่ๆรับชมมันก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับผม ฉลองแซยิดนะครับผมรุ่นแรกนะครับปี 2517 นะครับผมหรือว่าเหรียญฉลองแซยิด 94 ปีหลวงพ่อทบนะครับผมเหรียญรุ่นนี้เนี่ยจะมีการจัดสร้างเนื้อเดียวก็คือเนื้อทองแดงรมดำนะครับผมจำนวนการสร้างเนี่ยเพียง 3,000 เหรียญนะครับผมรูปแบบเหรียญก็ จะออกแบบได้สวยงามนะครับผมการแกะบล็อกคมลึกทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับผมด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อทบนะครับผมครึ่งองค์นะครับด้านบนมีตัวอักษรนะครับฉลองแซยิด 94 ปีนะครับแล้วก็ชื่อของท่านนะครับพระครูพิชิตพัชราจารย์นะครับวงเล็บหลวงพ่อทบนะครับ ด้านหลังก็จะระบุรุ่นหนึ่งนะครับผมนะครับมียันมีอักขระต่างๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูจุดที่ใช้พิจารณานะครับเหมือนเดิมนะครับจดจำพิมพ์จดจำรูปแบบเหรียญนะครับผมนะครับเหรียญทองแดงรมดำนะครับเหรียญนี้ที่ได้มาเนี่ยเห็นไหมครับก็ยังมีเขม่าเครื่องจากเขม่ารมดำติดอยู่นะครับผมนะครับเป็นอีกหนึ่งจุดที่ช่วยพิจารณาได้นะครับเหมือนเดิมนะครับส่องดูที่ใบหน้าของท่านนะครับผม จดจำรูปแบบใบหน้าจดจำพิมพ์นะครับผม เบ้าตาลึกคมชัดทั้งสองข้างนะครับผมมีเม็ดตากลมนูนใหญ่ จมูกโด่งๆและร่องแก้มลึกๆนะครับผมเส้นหน้าผากเห็นคมชัดนะครับ ใบหูต่างๆนะครับผม นี่ครับ จุดสังเกตแรกนะครับผมดูบริเวณดวงตาทางด้านขวามือของเรานะครับผมหรือว่าตาซ้ายของหลวงพ่อนะครับ ตรงเปลือกตาด้านล่างนะครับที่เป็นโค้งจะมีเส้นขีด เส้นขีดหนึ่งเส้นนะครับผมวิ่งมาชนจมูกนะครับแล้วก็ในดวงตาของท่านเนี่ยจะมีเส้นวิ่งตัดนะครับผมด้านในดวงตานะครับหนึ่งเส้นบางๆนะครับผม เห็นไหมครับจะมีเส้นวิ่งตัด ตรงลูกตาเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับเป็นเส้นบางๆหนึ่งเส้นนะครับวิ่งตัดกลางลูกตาเลยแล้วก็ เห็นไหมครับจะมีหนึ่งเส้นนะครับใต้เปลือกตาล่าง วิ่งไปชนจมูกท่านนะครับผมนะครับวิ่งไปชนสันจมูกนะครับผม นี่แล้วก็รูปแบบริมฝีปากเนี่ยเป็นรูปกระจับนะครับผมแล้วก็ทาง ด้านซ้ายมือของเรานะครับผมด้านในปากตรงนี้ครับเห็นไหมครับ เขาจะมีการแกะให้เหมือนเป็นวงกลมเห็นไหมครับกลมนูนขึ้นมาแล้วก็จะมีเส้นขีด1เส้นนะครับผมเป็นแท่ง1เส้นนะครับตรงกลางริมฝีปากท่านนะครับผม นี่เห็นไหมครับจะมีเส้นขีด1แท่งนะครับผม นี่ แล้วก็เป็นการแกะบล็อกเนี่ยเหมือนจะเป็นกลมนูนทางด้านซ้ายมือเราเห็นไหมครับที่ริมฝีปาก นี่ครับมีแท่ง1แท่งนะครับผม ด้านในริมฝีปากท่านนะครับ นี่ดูมิติของเหรียญนะครับผมนูนเด่นออกมาจากพื้นเหรียญนะครับ เห็นไหมครับตั้งฉากขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาดูที่เส้นคอเม็ดประคำต่างๆรวมถึงริ้วจีวรคมชัดนะครับผม นี่ครับสร้อยพระ นี่ บนบริเวณข้างๆสร้อยพระนะครับรวมถึงตรงผืนสังกติตรงนี้ครับข้างๆเม็ดประคำเนี่ยจะมีจุดไข่ปลาเรียงกันนะครับผมนะครับเริ่มตั้งแต่ตรงด้านล่างนี้เลยนะครับที่ข้างๆองค์พระนะครับ เห็นไหมครับเป็นจุดไข่ปลา นี่ ข้างๆสร้อยพระนะครับผมแล้วก็เม็ดประคำเห็นไหมครับข้างๆเม็ดประคำที่อยู่บริเวณสังกตินะครับจะมีเม็ดไข่ปลาเรียงขึ้นไปเห็นไหมครับนี่กลมนวลชัดเจนนะครับผม แล้วก็ผืนสังกติเนี่ย นะครับก็จะมีเส้นเสี้ยน เป็นขีดๆเป็นริ้วๆเห็นไหมครับเกิดจากการแกะบล็อกบริเวณผืนสังกติเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ แล้วก็เนี่ยมิติของตัวองค์หลวงพ่อนะครับผม นี่ครับ ให้ดูใบหน้าของท่านอีกหนึ่งครั้งนะครับผม นี่เส้นหน้าผากคมชัดนะครับผมนี่เส้นในลูกตานะครับทางด้านขวามือเราเห็นไหมครับชัดเจนนะครับผม แล้วก็ด้านล่างมีตัวอักษรนะครับเป็นแท่งคมชัดนะครับผมตัวหัวตัวอักษรเนี่ยจะคล้ายๆกับหัวไม้ขีดไฟนะครับผมเห็นไหมครับตัวอักษรไม่ตื้นไม่เบลอนะครับผม นี่วงเล็บหลวงพ่อทบนะครับผมสังเกตตรง ช่วงบริเวณใต้หางพวกนะครับตั้งแต่พอผ่านมานะครับจะมีการแกะให้มีเนื้อเกินออกมาเป็นแหลมๆแหลมๆนะครับตรงคำว่าพ่อทบนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเป็นปลายหนามออกมาเห็นไหมครับตรงพอพานตรงออ่างตรงทอทหารเห็นไหมครับจะเป็นปลายหนามเกินๆออกมานะครับ นี่ครับเห็นไหมครับแล้วก็ใต้คำว่าปีเห็นไหมครับใต้ปอปลาเห็นไหมครับก็จะมีเนื้อเกินออกมาเป็นแหลมๆนี่ครับ ด้านบนมีตัวอักษรนะครับผมฉลองแซยิดนะครับ94 ปีนะครับผมนี่ครับ ตัวอักษรเป็นเส้นแท่งคมชัดนะครับผมหัวตัวอักษรก็จะเหมือนด้านล่างนะครับคล้ายกับหัวไม้ขีดไฟนะครับผมแล้วก็ขอบเหรียญตรงช่วงบนช่วงนี้ครับ นะครับ เห็นไหมครับ ขอบเหรียญด้านนอกนะครับ เขาจะตั้งขึ้นแล้วก็ ป้านๆออกก็คือจะ slope ไหลลงมานะครับผม เนี่ยครับเห็นไหมครับ จะป้านแล้วก็ slope ลงมาครับเป็นแอ่งกระทะเล็กน้อยนะครับผมส่วนเส้นที่อยู่ด้านในเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยก็จะขึ้นเป็นสันรอบคมชัดนะครับผมไม่ขาดไม่อะไรนะครับ นี่ครับ เส้นรอบด้านในนะครับผมคมชัดนะครับ นี่ ขอบเหรียญด้านนอกด้านบนตรงนี้ก็จะออกป้านๆแล้วก็ เขาเรียกว่าเป็นแอ่งกระทะเล็กน้อยนะครับผม แล้วก็พลิกมาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับผมด้านหลังเนี่ยรูเจาะของหูรุ่นนี้ที่ผมเจอครับจะมีที่เจาะเบอร์ใหญ่กับเล็กลงนิดหนึ่งนะครับเบอร์ใหญ่จะคล้ายๆกับเหรียญหลวงปู่ทิมปี1718นะครับผม นี่ครับก็จะเจาะแล้วก็ปิ้นมานะครับผมถ้าอีกเบอร์หนึ่งเนี่ยจะเล็กกว่านี้แล้วก็เท่าที่ผมสังเกตเนี่ยจะเอียงมาทางขวามือของเราเยอะนะครับผม นี่ ครับ ก็จะเจาะปิ้นออกมามีขี้ปิ้นที่เกิดจากการตัดทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับผม นี่ครับ ด้านหลังระบุตัวอักษรรุ่นหนึ่งสังเกตตรงคำว่าหนึ่งนะครับผมตรงนี่ครับ ที่เป็นจุดไข่ปลาตรงนี้ครับแล้วก็ที่เส้นที่อยู่ด้านในรอบวงนะเส้นรอบวงด้านในเนี่ยตรงจุดกลมๆตรงหนึ่งนะครับจะแยกออกจากเส้นอย่างชัดเจนจะไม่ได้กลืนกันนะครับผม นี่เห็นไหมครับจุดกลมนูนนะครับจะแยกออกมาจากเส้นนะครับผม เส้นที่วิ่งอยู่ด้านในนะครับนี่ครับแล้วก็ตรงเหนือหอหีบนะครับตรงเหนือนอหนูนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีเส้นเกินอยู่ด้านในนะครับผมหนึ่งเส้นนะครับปึ๊บพลิกขึ้นนิดนึงเห็นไหมครับเป็นเส้นซ้อนอยู่ด้านในนะครับผมหนึ่งเส้นนะครับ ตัวยันต่างๆมีความเรียวแหลมคมนะครับผมแล้วก็จะมีการแกะบล็อกเนี่ยให้มีเส้นแตกเส้นเกินออกมาเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับ เป็นปลายแหลมหนามออกมานะครับผม ตรงบริเวณขมวดยันตรงกลางตรงนี้ เห็นไหมครับเป็นรอยจิกนะครับผมหนึ่งจุดนะครับตรงนี้นะครับ นี่ เป็นรอยจิกลึกลงไปนะครับผม นี่ครับเส้นของตัวยันตัวอักขระต่างๆก็เรียวคมชัดเจนนะครับ ตัวอักษรทางด้านซ้ายมือของเรานะครับผมคำว่าวัดเนี่ยวอแหวนกับดอเด็กมีเส้นเชื่อมกันนะครับผม นี่วัดโบสถ์โพทองนะครับ นี่ตำบลนายมนะครับผมเพชรบูรณ์นะครับผมปี 2517 ฟอนต์ตัวอักษรเนี่ยก็จะเหมือนกับด้านหน้านะครับผม เป็นเส้นคมชัดเจนนะครับหัวตัวอักษรเหมือนกับหัวไม้ขีดไฟนะครับผม นี่ครับ นี่หัวตรงนี้ก็จะกลมนูนนะครับตัวอักขระ4ตัวด้านล่างตรงนี้นะครับใต้ยันนี้ นี่ครับผม ตัวอักษรคมชัดไม่ตื้นไม่เบลอนะครับ พื้นผิวเหรียญแน่นตึงนะครับผม มีเส้นกระแสเหรียญหรือว่าเส้นเสี้ยนให้เห็นเป็นระยะนะครับ นี่ แล้วก็มาดูที่ขอบตัดนะครับผมขอบตัดเนี่ยก็จะมีที่ตัดได้เกือบสุด เป็นตัดหยาบแบบนี้เห็นไหมครับจะเป็นร่องเป็นบ้างเห็นชัดเจนเนี่ยแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ตัดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดนะครับผมเดี๋ยวเราดูขอบตัดทางด้านซ้ายมือของเราก่อนนะครับหันหน้าเหรียญมาแบบนี้นะครับปึ๊บเห็นไหมครับ จะเป็นตัวตัดแบบหยาบนะครับตัดได้เกือบสุดแล้วก็มีฉีกขาดที่ช่วงปลายครับตัวฟันตัดเป็นร่องเป็นบ้างเห็นชัดเจนคล้ายกับขอบสตางค์หรือว่าฟันเฟืองเห็นไหมครับตรงช่วงกลางของเหรียญนะครับ นี่ครับ กล้องขยายส่องเข้าไปดูนะครับผม นะครับเป็นร่องเป็นบ้างเห็นชัดเจนนะครับ นี่ แล้วก็ตรงช่วงตัวตัดตรงนี้ครับเห็นไหมครับเขาจะตัดไม่ได้ตัดแบบกลมฟึบลงมาเลยนะครับเขาจะตัดเป็นเหมือนเหลี่ยมๆเหลี่ยมๆแล้วก็จะมีช่องว่างอยู่ครับ นี่มีช่องว่างอยู่ตรงขอบเหรียญด้านบน นะครับ ลักษณะฟันตัดนะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยตัวตัดอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวตัดแบบ ตัดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดนะครับผมส่วนตัวนี้จะตัดได้เกือบสุดนะครับเป็นร่องเป็นบ้างคล้ายขอบสตางค์นะครับนูนต่ำนูนสูงสลับกันนะครับผม ตัวฟันตัดตัวนี้เนี่ยก็จะคล้ายกับเหรียญ ทูลเกล้าของท่านนะครับอีกรุ่นหนึ่งแล้วก็ คล้ายกับเหรียญหลวงปู่ทิมด้วยครับที่เป็นเหรียญพระเจ้าตากสินนะครับที่ออกปีใกล้เคียงกัน แล้วก็มาดูขอบตัดอีกหนึ่งฝั่งนะครับเห็นไหมครับก็เป็นร่องเป็นบ้างมีระยะห่างนะครับนูนต่ำนูนสูงสลับกันไปนะครับผม นี่ครับเห็นไหมครับ บางจุดก็ตัดได้เกือบสุดนะครับผม นี่เห็นไหมครับเขาจะมีช่องว่างนะครับพื้นที่ว่างอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ ตรงช่วงนี้ครับเห็นไหมครับ นี่ครับเขาจะตัดไม่ได้แบบตัดตัวฟันตัดเขาไม่ได้ตัดกลมนะเขาจะเป็นเหลี่ยมนิดหนึ่งครับตรงช่วงฟันตัดฟึบฟึบฟึบเป็นเขาเป็นเขานิดหนึ่ง นี่เห็นไหมครับ นี่บางจุดก็ตัดได้เกือบสุดในตรงนี้จะเห็นชัดเจนนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ เนี่ยเป็นช่องว่างเป็นนิดหนึ่งนะครับผม เนี่ยเป็นร่องเป็นบ้างชัดเจนนะครับ สำหรับเหรียญนี้ที่นำมาให้พี่รับชมมันก็จะเป็นเหรียญ ฉลองแซยิดนะครับผมหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับปี 2517 นะครับผมขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผมไว้ถ้าได้รุ่นอื่นเพิ่มเติมจะมาทำคลิปนี้นะครับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ